เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้สิมาชมนะคะ บอนสวยๆ จากประเทศออสเตรเลียเนาะ ต้นแรกนะคะ ต้นนี้ขายแล้วเด้อ เดี๋ยวเขาเจ้ามารับมื้ออื่นเนาะ วันพฤหัสนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็ขาย 50 เหรียญเนาะ ไก่ลาวาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละใบก็สีแตกต่างกันเด้ เขาเจ้ามักแดด 100% เด้อค่ะเด้อ ต้นนี้เนี่ยค่ะ ก็มีหลายกระถางเด้อ ต้นนี้ก็จำได้ว่ามีเจ็ดแปดหัวด้วยกันนะคะ เอาลงหัวใดใหญ่ก็สิก็ลงกระถางสวยๆ อันนี้ก็จะเก็บไว้ส่วนตัวเนาะ นอกนั้นก็จะขายให้หมดเลยค่ะ ขายไปแล้วหนึ่งกระถาง 40 เหรียญ ขายถูกอยู่ แต่ว่ากระถางนี้ต้องขายแพงจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มันสวยไง เนี่ยค่ะ ต่อไปก็ อันนี้บ่รู้ว่าพันธุ์หยังเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาเอิ้นหยัง นี่บ่ค่อยรู้ปานใด อันนี้เพิ่งเอาออกจากโรงเรือน สิบ่ตายซะติพี่น้อง ทดสอบไง เพราะว่าเขามักแดดเนาะ เห็นเขากัดสวยๆ ลองเบิ่ง อันนี้เอาไว้แดดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งในโรงเรือนเนาะ แต่พี่น้อง โรงเรือนกะสิอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ร่มเย็นเนาะ กะจะเอาผ้าสแลนบังอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันร้อนเกินไป เดี๋ยวมันสิลวกต้นไม้เฮาเนาะ เปิดเลยค่ะ แตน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  มุมนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาจากทวนเข็มนาฬิกากันแล้วกันนะคะ เหมือนจะเป็นต้นเมื่อกี้เนี่ยค่ะ มีหลายอยู่เด้ต้นนี้ ซื้อมาประมาณนำสองเจ้านะคะ ก็คือเจ้าหนึ่งสองต้นสองหัวเนาะ อีกเจ้าหนึ่งสามหัว ก็เลยเป็นห้าหัว แล้วก็แยก โอ้ยหลาย เนี่ย หัวน้อยๆ ฉันก็มาใส่กระถางน้อยๆ เนาะ มันก็ขึ้นมาเองนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเนี่ยค่ะกำลังทยอยขึ้นเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ซื้อแพงจักหน่อยนะคะ ใบสีสวยๆ เขียวๆ นะคะ แต่ว่าจะมีจุดๆ สีขาวๆ มา สิซูมให้เบิ่งเนาะ ใกล้ๆ เขากำลังขึ้น เนี่ยฉันเอามาใส่ในโรงเรือนไว้นะคะ ตอนแรกมันอยู่ข้างนอก เหมือนเขาจะลวก เขาบ่ชอบแดด ก็เลยลองเบิ่งนะคะ ถ้าเขายังบ่สวยฉันก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนั้นนะ มีฮอดบักพริกขี้หนูสวน ที่ปลูกพริกกะเหรี่ยงนี่แหละ ใบประมาณนี้นะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆ นะคะ เฮาสิรีวิวแต่บอนสีเนาะ อันนี้พันธุ์จากต่างประเทศนะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่าพันธุ์หยัง แต่ว่าซื้อที่ออสเตรเลียนี่แหละค่ะ จำชื่อบ่ได้วันต่อไป เอา สวย มีสองต้น ต้นหนึ่งขายแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกต้นลูกมัน ต้นจั่งที่บอกอะค่ะ ถ้าหัวใหญ่ฉันก็จะไว้ในกระถางสวยๆ แล้วก็สิมาร์กไว้เนี่ย จะมีป้ายวางไว้ซื่อๆ บ่ได้เขียนชื่อดอกจ้ะ วางไว้ว่ามันสำคัญมันงาม นี่ก็คือกันเนาะ อันนี้จำชื่อบ่ได้เนาะ ประเทศไทยเอิ้นว่าหยัง อันนี้แคทเธอรีนนะคะ ซื้อมาตอนนั้นหัวละ 8 เลยพี่น้อง โอ้ย ฉันซื้อห้าหัวพุ่นเลยตอนนั้น บัดหลังจากนั้นเขาขายถูกขนาดเลย หัวน้อยๆ นึงแม่ใหญ่นี่ก็ขายให้ฉันแพง เฮามือใหม่เนาะ ก็ยังว่า อันนี้นี่อีหยังฉันยังบ่รู้เลยพี่น้อง ยังบ่กางเต็มที่ งามๆ ขาวจั๊วเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งเนาะ นี่ก็คือกัน อาจจะแถมอันสีละให้ลูกค้าอื่นเขาเจ้ามาฮับ ก็รวมยอดก็ 120 เหรียญก็โอเคอยู่พี่น้อง ถ้าอยู่ก็อยู่ซื่อๆ เนาะ อาสาดกองลงมานะจ๊ะ อันนี้ก็สวยเนาะ ซื้อจากบันนิ่งเด้อพี่น้อง 14.90 นะ เขาขายกระถางเล็กๆ ตอนซื้อมาใหม่ๆ ก็สวยงามประมาณนี้แหละค่ะ ภูมิใจซื้อมาสะสมไว้ซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ มันประมาณว่าแบบความเป็นไทยอะ ลายไทย แล้วก็ต้นนี้ถ้าในกลางก็สิสวยคือกัน สังเกตว่าบอนในโรงเรือนจะสูงเคิ่งเยิงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าใบนี่ฉันชอบชอบ มันจะสวยค่ะแต่เด็ก ฉันซื้อมาจากอีเบย์ กระถางหนึ่งมีสองหัวเนาะ สองต้น ขายไปแล้ว เอาทุนแล้ว ต้นหนึ่งนี่คือกำไรเลยพี่น้อง แล้วก็น้องเขากำลังนะคะ จะให้ดอก ก็คิดว่าสิเอามาผสมกับเนี่ยค่ะ อีหนาวบ่ต้นนี้ ไวท์คริสต์มาสเนาะ ฝรั่งเขาเอิ้นไวท์คริสต์มาสนี่อาจจะผสมกันนะคะ ฟีเจอริ่งกันเนาะ สอง <laughs> สีก็สิออกมาจังใดก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งต่อไป ต้นนี้สิหลายอยู่เด้ ก็สิทยอยขายอยู่ สิทยอยขายอยู่ต้นนี้ หลาย แล้วก็ต้นนี้นำต้นนี้ก็หลายคือว่าหลายได้มาหลายอยู่ อ๋อนี่ก็ออกดอกอีกแล้วอีหล่าแต่ว่าดอกก็หน่อยแต่ปกติดอกสิใหญ่กว่านี้เนาะอันนี้ก็บ่รู้ชื่อแล้วพี่น้องเด้อบางๆ Pink Princess มั้งฝรั่งเอิ้น Pink Princess แต่ว่าชื่อภาษาไทยบ่รู้ อันนี้ซื้อมาในนามมิสมัฟฟินเด้อแต่ว่าอาจสิบ่แม่นเนาะบ่แน่ใจนี่ก็ไก่ตัวงามแต่ว่าเราสูงเครื่องเยิงเด้อพี่น้องเพราะว่าเราได้อยู่ในโรงเรือนเนาะพุ่นน่ะสูงคักสูงแน่อีหลีเด้อพี่น้อง เอาใส่ในกระถางน้อยขนาดนี้ก็คือหัวน้อยแต่ว่าเขาแตกก่อนเนี่ยโอ้โหฟอร์มสวยมากๆเลยนะ อันนี้กำลังสิกางเนาะพี่น้องเนาะ ฉันบ่รู้ฉันจำบ่ได้เพราะว่าซื้อมาหลายเนาะพี่น้องอันนี้ก็ไทยบิวตี้นะคะ ไทยบิวตี้เอ๊ะภาษาบอนไทยซื้อเอิ้นชื่อไทยชื่อหยังก็จำบ่ได้ อันนี้น่าจะเป็นจิงเจอแลนด์เนาะถ้าจำบ่ผิดนะคะพี่น้องจิงเจอแลนด์เดี๋ยวให้ก่อฟอร์มกันนี่ก็สิแยกแล้วก็สิขายเอาเงินมาจักหน่อยนิดหน่อยพูดน่ะอยู่ทางฝาก อันนี้ก็สไตล์ไทยคือกันพี่น้อง จำบ่ได้คือกันแต่ว่าซื้อมาถ้าจำบ่ผิด25เหรียญมั้งปีที่แล้วนะคะนี่กำลังสิใบไม้กำลังสิขึ้นเห็นบ่ ซูมให้เบิ่ง นั่น ใบไม้ เขียวๆอ่อนๆอยู่นี่ก็สวยเลยพี่น้องพุ่นน่ะสวยค่ะสวยสวยสวย เดี๋ยวต้นนี้อันฉันกลับหลังเดี๋ยวมันสิโน้มมาใส่ตะวันฉันก็เลยกลับไปทางพุ่นเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งความสวยของเรา พุ่นน่ะงามบ่โอ้ยสุดยอดเลยสุดยอด สุดยอดแต่ว่าชอบต้นนี้ค่ะ สวยขนาดเลยพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างบ้านมีอีกเดี๋ยวพี่น้องยังบ่จบนะในโรงเรียนกับประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวข้างบ้านไปเบิ่งอีกเนาะ นี่ค่ะข้างๆบ้านฉันก็ไว้ในโฮมก่อนเนาะฟอร์มโตๆนี่ล่ะก็บ่รู้คือกันเด้อคราวที่แล้วฉันซื้อหัวใหญ่อันเพื่อนขายให้เนาะตอนนี้มาเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วหัวใหญ่ขนาดซ้ำนี่แหละพี่น้อง50เหรียญนึงฉันก็เริ่มซื้อเลยพุ่นน่ะแตกกอสวยมากเลยอันนี้ก็คือกันก็จะแบ่งแบ่งแล้วก็ทยอยขายเนาะ ต้นละ25 30ก็ว่าไปนี่แหละค่ะโพสต์ขายให้ลูกค้าประจำเพิ่นสิมารับมื้ออื่นกับไอ้ไก่ตัวงามเนี่ย35เหรียญคือกันต้นนี้เนาะ แล้วก็ต้นนี้ชื่อไทย ชื่อหยังก็ บอกในเด้อพี่น้องเด้อ แต่จะอาจจะบอกบ่เบิดดอกเนาะเพราะว่ามันเยอะพุ่นน่ะงามค่ะมีใบไม้ด้วยนี่สวยขนาดเลยใบไม้ อีกต้นหนึ่งนะคะที่ขายเอาเพิ่งเหี่ยวแตกแจกจริงๆนะลูกเพราะว่าฉันเพิ่งช้อนออกจากกระถางใหญ่ใหม่เพิ่นมาใส่กระถางเล็กเนาะเพราะว่าฉันปลูกในกระถางหลายยาวไงส่งลูกให้เพิ่นก็มันอาจจะเหี่ยวนิดหน่อยเนาะเพราะว่าอากาศ เดี๋ยวหลบแดดกันนี่แหละค่ะ35เหรียญบอกเพิ่นว่าถ้าเธอซื้ออีกสองต้นก็คือต้นละ35ก็จะแถมมีเซอร์ไพรส์เพิ่นแล้ว <laughs> ดึงดูดการขายค่ะนั่นแหละก็สิเอาต้นเล็กๆแถมให้เพิ่นนะสวยๆเนาะพี่น้องนั่นแหละแต่ลูกค้าประจำเนาะเราก็ต้องมีเทคนิคการขายเนาะป้าพาไปเบิ่งข้างบ้านทิศตะวันออก ทิศตะวันออกคือตะวันส่องมาก่อนนะก่อนสิไปข้างบ้าน อันนี้เขาเอิ้นฟลอริดาแฟนตาเซียนะพี่น้อง แต่ว่าเขาจะขาว เขาจะขาว เขาถ้าในกัดคักถ้ากันเขากัดคักเขาจะขาวไปหมดเลยสวยแล้วก็ตรงเส้นกระดูกอะเขาจะสีแดงๆสิล่ะนะคะเนี่ยฟอร์มใหญ่ฟอร์มโตเพราะว่าหัวใหญ่ได้ฉันเก็บไว้หัวใหญ่เอาใส่กระถางสวยๆพุ่นนะกระถาง เนี่ยพี่น้องมาต่อเนาะ อันนี้พิงบิวตี้มันพิงอย่างเนาะนี่เนาะเดี๋ยวต้องโพสต์ถามไอ้เพื่อนๆในกลุ่มสลับ อันนี้ไทยบิวตี้ตอนไทยบิวตี้ฉันซื้อมา หัวหนึ่งปีที่แล้วเนาะแล้วฉันน่ะมือใหม่ฉันก็มาพาได้ตั้งหลายหัวหลายต้นกำลังขึ้นยังท่านในกลางใบ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะสวยๆอ๋อต้นนี้น่าจะเป็น จำชื่อบ่ได้โอ้ตายละ สวยอะ จำชื่อบ่ได้อีหลี นี่ก็งามสวยงามกลางซ่าให้ อันนี้เอาเข้าโฮมเนาะเพราะว่าตอนแรกเอาออกแดดจัดเลยย่านเขาเจ้าใบใหม่ไงเห็นบ่ เพิ่นอาจสิบ่ชอบแดดคักก็เลย เอาเข้าฮ่มจักหน่อย ฮ่มรำไรอะ ต้นเนี่ยสวยงามมากเลย ถ้ากัดใบใหญ่ขึ้นมันจะเป็นคืออัญมณีนี่แหละพี่น้อง คือเพชรพลอยจังซั่นนะ เอาหลบแดดจักหน่อย เพราะว่าย้านเขาเจ้าบ่มักแดด แล้วก็ต้นนี้อาจจะเป็นไก่ตัวงาม นี่ก็จะขายในอนาคต จบเด้อพี่น้อง ต้นนี้ก็สวยค่ะขนาดเลย ซื้อในอีเบย์ มันจะเป็นใบคือใบโพธิ์นี่แหละพี่น้อง ถ้ามันกัดสีค่ะ มันจะเป็นแบบปื้นๆดำๆ คือมีเลือดสาดอยู่นี่ เดี๋ยวฉันสิแปะรูปให้เบิ่งเด้อ แล้วก็ต้นนี้จำบ่ได้อีกแล้ว แบบชมพูออกมาเลยเนาะ ชมพูปื้นๆ สิเลี้ยงให้มันฟอร์มใหญ่คักๆ แต่ว่ามีผักหมมาเกิดนำ ฉันก็เลยบ่ถอนนะ เพราะว่าก็เด็ดไปลวกกับแจ่วนำนะ ผักหมก็ได้ ยังบ่จบเลยพี่น้อง ต้นนี้ก็สวยคัก สวยคักสวยแน่ เบิ่งสิ ไว้ใบนี่เห็น แต่ว่าต้องเอาใบเข้าฮ่มบ่เนาะ เพราะย้านมันใบไหม้ แล้วเบิ่งนะ แสงจัดโพดเนาะ แล้วเบิ่ง เจ้าเห็นบ่ ความสวยของเขาเนาะ แล้วเบิ่ง มีสีเขียวแต้มนิดๆน้อยๆ ธรรมชาติสร้างมาอีหลี เขาจะคล้ายไก่ตัวงาม แต่ว่าบ่แม่นค่ะ ใบเขาจะใหญ่ๆแดงๆจัดๆเลยเด้อนี่ ต้นนี้เขาชอบแดดค่ะ เพราะว่าเลี้ยงมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ เขาชอบแดดอีหลีต้นนี้นะ ที่จริงมีอีกนะคะพี่น้อง มาเบิ่งกระถางสุดท้ายเนาะ ก็คือสองกระถางสุดท้ายก็แล้วกัน นี่ก็สวยค่ะ กำลังจะกัดสี เห็นบ่ นี่ใบใหม่ล่าสุดเด้อนี่ งามงาม โอ้ ภูมิใจนำเสนอค่ะ อันนี้ก็สวยว่าซั่น ใบประมาณว่าใบโพธิ์ แต่ว่าสีชมพูออกมาปืนๆ เมื่อเช้านี้มารดน้ำใส่เต็มที่แล้วพี่น้อง บอนก็ชอบน้ำเนาะ บ่เคยตายเลย เอาตั้งแต่เบิ่งในความสวยความงามของเขา มื้อนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ พามาเบิ่งนิดๆน้อยๆนะคะ ลาไปก่อนเนาะ พบกันใหม่จ้า บ๊ายบาย